ปูดปาดปีโปดแป๊กเสียงตดครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่จะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นผู้ทำหรือผู้ถูกกระทำ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยคนปกติทั่วไปจะตดเฉลี่ยวันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ดังนั้นตดเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมพีจากช่อง Play with P จะมาเล่าเรื่องตด หรือภาษาสุภาพหน่อยเรียกว่าผายลมให้ฟังครับ ลมที่ออกจากการผายลมส่วนใหญ่เกิดในการกระบวนการย่อยอาหารซึ่งผลิตก๊าซได้ถึง สี่ร้อย กว่าชนิด เป็นก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซมีเทน ก๊าซซัลเฟอร์ ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งลำไส้จะถูกดูดกลืนก๊าซเหล่านี้ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ ลิตรต่อวัน และปล่อยออกมาจากร่างกายเพียง ศูนย์จุดหก ลิตรเท่านั้น หากเรากลั้นไม่ให้ผายลม ก๊าซที่เหลือจะละลายในเลือดและถูกขับออกมาทางระบบปัสสาวะ ระบบหายใจ รวมไปถึงถูกขับออกมาพร้อมอุจจาระ กลิ่นเสียง จำนวนครั้งของการผายลมขึ้นอยู่กับระบบการย่อยอาหารและอาหารที่ทานเข้าไป หากเป็นอาหารจำพวกโปรตีน เนื้อสัตว์ ไข่ ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น อาหารจำพวกผักตระกูลถั่วมีเส้นใยสูง ทำให้เกิดเสียงดังและลมแรง นอกจากคนแล้วสัตว์ก็ตดได้เช่นกันครับ อย่างสกังค์เป็นสัตว์ที่ได้รับการยอมรับว่าตดเหม็นรุนแรงส่งกลิ่นโชยไปได้ไกลถึงหนึ่งกิโลเมตร อีกทั้งยังมีก๊าซพิษเกิดอันตรายต่อศัตรู หากเข้าตาจะเจ็บปวดจนลืมตาไม่ขึ้น หรืออาจจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ การตดต่อเนื่องได้เพียงหกครั้งเป็นขีดจำกัดของสกังค์ ดังนั้นการเล็งก้นใส่ศัตรูก็เหมือนการเล็งปืนยิงกระสุนปล่อยกลิ่นพร่ำเพรื่อไม่ได้ แมลงก็ตดได้เช่นกัน อย่างแมลงตดเป็นด้วงปีกแข็งชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงไม่แพ้กัน จะพ่นพิษออกมาทางก้นในลักษณะคล้ายการตด เมื่อถูกพิษจะส่งผลให้ผิวหนังเกิดการปวดแสบปวดร้อน หากโดนตาอาจจะตาบอดได้ การผายลมของคนไม่ได้สร้างแต่ปัญหาอย่างสกังค์และแมลงตด แต่กลับมีงานวิจัยพบว่าหากสูดดมก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่าจากลมตดในปริมาณที่น้อย กลิ่นจางๆสามารถลดความเสี่ยงโรคความดัน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคข้ออักเสบ รวมไปถึงโรคสมองเสื่อม ก่อนจะดมตดใครเพื่อรักษาสุขภาพก็ควรคิดให้ดีก่อน เพราะเราอาจเป็นลมตายก่อนก็ได้ครับ